สวัสดีนักลงทุนอย่าลืมนะครับเปิดบัญชีกับ XM ในวันนี้รับโบนัสฟรีทันที 30 US ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับผม สวัสดีนักลงทุนทุกท่านเลยนะครับสำหรับสถานการณ์ในช่วงบ่ายวันนี้นะครับโดยรวมแล้วตลาดก็ยังตกอยู่ในสถานะแบบ risk on นะครับทุกท่านโดยในส่วนของตัวสกุลเงินยูโรเนี่ยยังอยู่บริเวณที่หน้าของตารางนะครับเรามาอัปเดตในส่วนของตัวราคาทองคำกันบ้างดีกว่าครับราคาทองคำปัจจุบันเนี่ยมีแท่งสีแดงๆนะครับนักลงทุนหลายคนสงสัยนะว่าเอ๊ะคุณทองคำได้รับแรงกดดันจากอะไรเหรอครับในเมื่อตัวของยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงต่อเนื่องตัวของดอลลาร์ก็มีการปรับตัวลดลงเหมือนกันนะครับก็เลยทำให้สกุลเงินหลักของเราหลายๆตัวเนี่ยพอที่จะมีแรงหนุนอยู่บ้างนะครับแต่ถ้าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนักลงทุนตอนนี้ก็ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่าตลาดเนี่ยยังไม่ได้ฟื้นตัวอย่างชัดเจนนะแม้ว่ายูโรจะได้รับแรงหนุนก็ตามตอนนี้นะครับในส่วนของตัวดัชนีฟิวเจอร์สเนี่ยยังคงสะท้อนบอกเราอยู่ว่าตลาดยังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับประเด็นในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐนะครับที่มีการปรับตัวสูงขึ้นโดยเฉพาะตัวเลขเกี่ยวกับเงินเฟ้อครับที่มันมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลทำให้นะครับเทรนหลักของตัวยิวอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยเป็นเทรนฝั่งขาขึ้นนะครับในระยะสั้นๆกรณีถ้าเกิดว่ายิวมีการปรับตัวต่ำกว่า 1.6% เนี่ยตัวนั้นอาจจะช่วยสร้างแรงหนุนให้กับทองคำได้นะครับแต่ว่าตอนนี้แม้ว่าจะมีการปรับตัวย่อลงมาแต่ก็ยังไม่ถือว่าเป็นการย่อตัวที่เยอะอะไรมากมายนะครับถ้าเทียบกับการที่เขาปรับตัวแข็งค่าขึ้นไปในช่วงของวันก่อนหน้าครับเรามาดูในส่วนของตัวบทวิเคราะห์ของนักลงทุนที่ให้ผมไว้เกี่ยวกับในส่วนของตัวทองคำดีกว่าครับตัวนี้เป็นบทวิเคราะห์จากทางนักวิเคราะห์ FX Street นะครับนักลงทุนที่ให้มุมมองเกี่ยวกับทองคำกันเอาไว้ครับเรามาดูมุมมองสักนิดนึงว่านักวิเคราะห์จะยังคงมองว่าทองคำเนี่ยจะมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นได้อีกหรือเปล่าแต่ก่อนอื่นเลยขออนุญาตตอบคำถามจากทางบ้านก่อนนะครับเพราะเมื่อสักครู่นี้มีคนถามผมมาว่าข่าวประเด็นความขัดแย้งที่อิสราเอลเนี่ยมันมีผลกระทบอะไรกับทองคำหรือเปล่าซึ่งตอนนี้หลายสำนักเริ่มมีการเขียนถึงแล้วเหมือนกันนะครับอย่างบทวิเคราะห์ตรงนี้ก็มีการเขียนถึงเหมือนกันแต่เขาบอกแค่ว่าทองคำเนี่ยอาจจะได้รับแรงหนุนจากปัจจัยดังกล่าวแต่ตอนนี้เท่าที่ดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่มากเท่าไหร่นะครับเว้นกรณีถ้าเกิดว่า มีมือที่ 3 หมายถึงว่าอีกประเทศหนึ่งนะครับเข้าไปร่วมด้วย โดยเฉพาะอาจจะเป็นตัวของสหรัฐอเมริกา หรืออาจจะเป็นบางประเทศ ยิ่งตอนนี้เนี่ยทางฝั่งของสหรัฐอเมริกานะครับมีการส่งนักการทูตเนี่ยไปที่พื้นที่ดังกล่าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้ามากกว่านี้นะ ตรงนี้ยังคงต้องติดตามครับ สรุปคือประเด็นนี้แค่ให้เฝ้าระวังไว้นะครับ ยังจะไม่ได้นำมาพิจารณาเป็นปัจจัยหนุนให้กับทองคำอย่างชัดเจนครับ ทีนี้เรามาดูในส่วนของตัวแนวทางทางเทคนิคกันบ้างดีกว่าครับ เพราะว่าในเรื่องของตัวข่าวสารนี้สำนักข่าวแจ้งว่าให้ระมัดระวังการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจช่วงนี้แล้วกันที่มันจะเข้ามานะครับสนับสนุนทำให้มุมมองของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยอาจจะเปลี่ยนแปลงไวขึ้นก็ได้ ซึ่งจะเป็นลบกับตลาดเป็นแรงหนุนให้กับตัว US ดอลลาร์แล้วก็จะเป็นลบกับราคาทองคำทางฝั่งของตัวนักวิเคราะห์ท่านนี้นะครับได้ให้ในส่วนของตัวแนวรับเบื้องต้นเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 1,813 ครับทุกท่าน เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยตัวของราคาทองคำนะครับเขาวิ่งอยู่ที่ระดับประมาณ 1,819 ครับหากว่าหลุด 1,813 ไปได้เดี๋ยวก็จะไปตกอยู่ที่แนวรับนะครับราวๆประมาณ 1,800 แต่ถ้ายังหลุดไปอีกก็จะไปตกอยู่นะครับบริเวณโลแถวๆเดือน มีนาคมนะฮะคือสิ้นเดือนเลยวันที่ 31 ครับแถวๆประมาณ 1,793 ครับแต่ถ้าสมมติว่าในวันนี้ราคาทองคำมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นมาได้เนี่ยตัวนี้จะต้องเบรก 1,848 ให้ได้ก่อน ถ้าเบรก 1,848 ได้แล้วจะมีโอกาสขึ้นไปทดสอบแนวบริเวณประมาณ 1,851-52 ครับ และแนวสุดท้ายที่สำนักข่าวให้ไว้ก็จะเป็นในส่วนของตัวจุดย่อสูงสุดนับตั้งแต่เดือนมกราคมที่ผ่านมาเลย ซึ่งก็คือ 1,875 US ดอลลาร์ต่อทรอนซ์ครับทุกท่าน และนี่ก็คือในส่วนของตัวสถานการณ์ทองคำในช่วงบ่ายวันนี้นะครับ สวัสดีครับ
ที่ XM เรามองหาวิธีการที่จะตอบแทนลูกค้าของเราอยู่เสมอสำหรับความภักดีและการสนับสนุนจากลูกค้าที่มีให้กับเรา ขอแนะนำโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ XM เชิญชวนเพื่อนของคุณมาเข้าร่วมกับ XM คุณสามารถได้รับเงินสูงสุด 35 เหรียญสำหรับการแนะนำที่สำเร็จแต่ละครั้ง ยิ่งคุณเชิญชวนเพื่อนเข้ามาได้มากเท่าใด คุณก็ยิ่งจะได้รับเงินมากขึ้นเท่านั้น แชร์ลิงก์ของคุณไปบนโซเชียลมีเดียหรือเชิญชวนเพื่อนผ่านทางอีเมล และติดตามความคืบหน้าของเพื่อนที่คุณแนะนำมาได้ทางแดชบอร์ด แล้วเพื่อนของคุณล่ะ พวกเขาจะได้รับเครดิต 50 เหรียญสำหรับใช้ในการเทรด ใช้แล้วมันง่ายมาก มาเข้าร่วมโปรแกรมแนะนำเพื่อนของ XM และเริ่มรับเงินได้แล้ววันนี้